สิ่งที่ควรปฏิบัติหลังการผ่าตัดศัลยกรรมจมูกมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งครับ หลังการผ่าตัดศัลยกรรมจมูก สิ่งสำคัญที่สุดคืออาการบวมหลังการผ่าตัด เช่นเดียวกับการทำศัลยกรรมอื่นๆ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกควรประคบเย็นให้ได้มากที่สุดเพื่อลดอาการบวม และในระหว่างที่ประคบเย็นระมัดระวังอย่ากดทับในส่วนของสันจมูกนะครับ ข้อสอง เวลานอนยกศีรษะอยู่สูงกว่าระดับหัวใจห้ามนอนคว่ำหรือตะแคงเพื่อป้องกันการอักเสบและเบี้ยวของจมูกได้ครับ และควรนอนให้ศีรษะเงยเข้าหาเพดานเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดในจมูกไหลออกมาสร้างความไม่สบายได้ครับ ข้อสามครับ ควรออกกำลังกายเบาๆด้วยการเดิน เพื่อให้เลือดหมุนเวียนได้ดียิ่งขึ้น และลดอาการบวมมากขึ้นครับ ข้อควรระวังหลังการผ่าตัดศัลยกรรมจมูกมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่ง หลังผ่าตัดศัลยกรรมจมูกมาแล้ว จะมีเสมหะเกิดขึ้นได้ อย่าพยายามบ้วนทิ้ง ให้กลืนได้เลยโดยไม่ต้องกังวลครับ ข้อสอง ในช่วงพักฟื้นอาจมีเลือดซึมออกมาได้ เนื่องจากมีการผ่าตัดตกแต่งภายในจมูก ให้ใช้สำลีค่อยๆซับเลือดที่ซึมออกมาได้เลยครับ ข้อสาม หลังการทำศัลยกรรมจมูกในช่วงหนึ่งเดือนแรก หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะส่งผลกระทบต่อจมูก เช่น การกด การกระแทก และการดันครับ ข้อสี่ งดการใส่แว่นอย่างน้อย หนึ่ง เดือน เพื่อหลีกเลี่ยงการกดทับบริเวณจมูก หากมีปัญหาในด้านของสายตาสามารถใส่คอนแทคเลนส์ก่อนได้เลยครับ ข้อห้า หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ และการเข้าซาวน่าอย่างน้อย หนึ่ง เดือน รวมถึงการออกกำลังกายที่จะส่งผลกระทบต่อจมูกด้วยนะครับ ข้อหก พยายามอย่าให้แผลผ่าตัดโดนน้ำ เพราะจะทำให้แผลหายช้าและเน่าเปื่อยได้ครับ ข้อเจ็ด ในช่วง สิบสี่ วันแรกให้หลีกเลี่ยงการทำให้เกิดน้ำมูกไหล แต่หากเป็นหวัดให้รับประทานยาแก้แพ้หรือแก้หวัดทันที เพื่อป้องกันการจามและป้องกันไม่ให้น้ำมูกไหลมาโดนแผล เพราะหากน้ำมูกไหลมาโดนแผลจะทำให้แผลติดเชื้อได้ครับ หลังจากทำศัลยกรรมจมูกมาแล้ว ใช้เวลานานเท่าไหร่ รูปทรงถึงจะเข้าที่ หลังการผ่าตัดศัลยกรรมจมูกจะมีอาการบวมช้ำเป็นเรื่องปกติ หลังจากนั้น หนึ่ง อาทิตย์จะมีอาการบวมช้ำลดลงตามลำดับ และจมูกจะเริ่มเข้าที่ตามธรรมชาติครับ และรอยกรีดเปิดแผลตรงฐานจมูกจะค่อยๆจางลงในช่วงเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปี หลังการผ่าตัดปลายจมูกอาจดูยกขึ้น อาการบวมจะค่อยๆยุบและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ หากช่วงพักฟื้นมีอาการบวมหรือเจ็บในจมูกมากกว่าปกติ ให้แจ้งโรงพยาบาลทันที เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆที่จะตามมาครับ และนี่คือเกร็ดความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กับ Beauty IQ ครับ